จะไปใช้กับงานอะไรนะครับพี่ขวัญตัวนี้
เป็นงานมอเตอร์โชว์ครับผม
มอเตอร์โชว์สั่งพิเศษให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ถ้าหากท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับคุ้มพลังหนีก็จะใช้เป็นของ My เอ็น พี อี เพิ่มเติมนะครับชุดฮอนเข้าไปด้วยนะครับ
ข้าวเหนียววาไรตี้คอนเสิร์ตนำเสนอ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้ผมก็มีชุดนะครับอีกหนึ่งชุดจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งวันนี้นะครับลูกค้าเดินทางนะครับมารับถึงหน้าบริษัทของเราเลยนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นชุดอะไรนั้นก็ไปชมกันครับผมอ่านะครับวันนี้ผมก็อยู่กับชุดนะครับเป็นชุดแปดคูณแปดนะครับซึ่งช่างขวัญนะครับของเราได้จัดชุดให้กับลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งลูกค้าจะไปใช้กับงานอะไรนะครับพี่ขวัญตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นงานมอเตอร์โชว์ครับผม
มอเตอร์โชว์นะครับเป็นงานมอเตอร์โชว์นะเป็นชุดใหญ่นะครับเป็นชุดแปดคูณแปดนะครับก็คือเบสสี่ใบไอเบสแปดใบนะครับแล้วก็เสียงกลางแปดใบสำหรับชุดเครื่องนะครับนี่นี่ฝั่งนี้นะครับชุดเครื่อง เห็นบอกว่าเป็น mix อะไรนะพี่ขวัญตัวนี้
เป็นตัวนี้จัดตามสเปคลูกค้าครับเป็นของ ดี จี Light สิบหกครับผม
Digilight โอ้ Digilight สิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตากันสั่งพิเศษใช่ไหม
ตัวนี้สั่งสั่งเราสั่งมาให้สั่งพิเศษมาให้
โอเคเลยนี่เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เรามาดูชุดเครื่องนะครับสำหรับในเซตนี้อ่าก็จะเป็น power นะครับ power amp ขุมพลังหนีก็จะใช้เป็นของ My เอ็น พี อี จะเป็นตัว เอช วี สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีกำลังวัตต์ channel หนึ่งอ่ะแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับตัวนี้ก็เอามาขับนะครับในชุดเซตแปดคูณแปดตัวนี้นะครับส่วน processor ที่เราใช้เป็นของ ดี บี Mark ซึ่งตัวนี้ก็ น้ำเสียงดีนะครับเป็นตัว ดี พี สองหก นะครับสองหกพัทนะครับสองหกบวก ก็ใช้ plug-in rack ก็เป็นของ เอ็น พี อี นะครับจะเป็นตัว เอ็ม พี อาร์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ดี อ่ะพี่ขวัญชุดนี้มีไมค์ลอยไหมครับนี่
ครับตัวนี้ไมค์ลอยลูกค้ามีอยู่แล้วครับผม
อ๋อไมค์ลอยลูกค้ามีอยู่แล้ว
ทีแรกเราเสนอไมค์ลอยไปลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับลูกค้าคือมีไมค์ลอยอยู่แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวพี่ขวัญเอาเอา
ได้ไมค์
mix มาโชว์กันหน่อย
ได้ได้ครับผม
อ่า mix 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 รู้สึกว่า mix ตัวนี้ผมลองทดสอบดูแล้วรู้สึกว่า ดีมากนะครับตัวนี้โอ้โคตร อ่ารู้สึกว่าการใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับเราสามารถใช้อยู่ตรงอ่าหน้านี้ได้เลยหรือจะใช้เป็น iPad Control ได้นะครับตรงนี้เป็นของ Digilight นะครับ Digilight ตัวนี้สั่งพิเศษให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ อ่านะครับ อ่า
นั่นแหละ
พอดีพี่ขวัญกำลังจัดเซตตรงนี้แล้วเรามาดูตู้ลำโพงกันก่อนนะครับเรามาดูเซตตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าคึกคักนะครับช่วงเช้าๆนะครับจัดส่งลูกค้าก็อากาศเย็นๆนิดนึงนะครับวันนี้ก็ อุณหภูมินะครับลดต่ำลงนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ ก็สำหรับในในชุดเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็จะเป็นตัวอ่าซีรีส์ วี หก นะครับแต่ตัวนี้เป็นเป็นตัวอัปเกรดนะครับไม่ใช่ชุดที่เราขายในร้านที่ทำชุดโปรโมชั่นนะครับก็คือตัวดอกข้างในที่เราใส่นะก็คืออัปเกรดใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมนะครับ network แล้วก็ตัวดอกสิบสอง สิบสองตัวนี้เป็นอะไรพี่ขวัญ
ตัวนี้สั่งประกอบเหมือนกันจะเป็นสเปคเดียวกันที่เราไปลงเอ่อ
ที่
ลานเบียร์ที่กันทรวิชัยครับผม
อ๋อกันทละกันทละนะครับอ่าพอดีพี่ขวัญยกไม้ให้ชมแล้วนี่นะครับจะเป็นชมหน้าตัวนี้เลยถ้าหากท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับเป็น อ่า ดิจิไลท์นะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์ตัวนี้มันกี่ช่องนะครับพี่ขวัญตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสิบหกช่อง input ครับ
สิบหกช่องนะครับก็คือลูกค้าสั่ง fix มาเป็นสิบหกช่องส่วนตู้ sub bass นะครับ sub bass ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับเป็นตู้เทอร์โบ เทอร์โบสิบแปดนิ้วตัวนี้ก็ใส่เป็นดอก โอ อี เอ็ม ใช่ไหมครับพี่ขวัญตัวนี้
ตัวนี้ โอ อี เอ็ม ครับผม
โอ อี เอ็ม สิบแปดนิ้ว
ก็ถ้าเป็นกลาง กลางกับเบสจะเป็น โอ อี เอ็ม หมดครับจะเป็นสิบสองกับสิบแปดครับ
อืมเป็นเป็นดอก โอ อี เอ็ม นะครับทั้งหมดเลยตัวนี้ก็เป็นตู้
ฝั่งนี้เป็นตัวห้าหนึ่งศูนย์
โอเคครับผมส่วนสายลำโพงก็ยี่สิบเมตรใช่ไหมครับยี่สิบเมตรแล้วก็มีสายลิงก์อีกหนึ่งเมตรก็แปดเส้นเหมือนกันส่วนสายสัญญาณที่เราใช้เห็นแวบๆนะครับพี่ขวัญรู้สึกว่าเป็นของซัมเมอร์ไหมหรือของอะไร
ยี่สิบเมตรครับผม แปดเส้น เอพีเอชครับผมตัวนี้เป็น เอ พี เอช ครับ
โอ้ เอ พี เอช นะครับก็เป็นสายสัญญาณที่มาใหม่นะครับตัวนี้เดี๋ยวขอดูก่อนเส้นใหญ่นะครับเป็นสายสัญญาณโดยเฉพาะนะครับตัวนี้หรือไปทำสายสัญญาณต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายไมค์สายอะไรแต่มันจะมีความแข็งนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็ทำสายสัญญาณก็ดีซึ่งหัวแจ็คก็เป็นหัวอย่างดีนะครับตัวนี้ ซึ่งมาทำเดินระบบนะครับ และก็ผมเห็นแวบๆเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ข้างหลังเห็นเครื่องปั่นไฟอีกแล้วตัวนี้ ก็สำหรับเซตนี้นะครับจัดส่งลูกค้าก็คือลูกค้าไปใช้งานมอเตอร์โชว์ก็คือ บางทีไปจัดงานนะอยู่ กลางเขานะครับกลางทุ่งนาอย่างนี้นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับก็คือลูกค้าก็เพิ่มเติมเครื่องปั่นไฟไปด้วยตัวนี้เป็นตัว เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับสิบสองกิโลวัตต์นะครับตัวนี้เป็นของคาวาม่าตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวให้ลูกค้ามาก่อนเดี๋ยวผมก็จะทำ อ่าทำการทดสอบนะครับใส่กับชุดแปดคูณแปดชุดนี้แล้วก็ใน งานมอเตอร์โชว์มันก็จะมีไฟมีอะไรต่างๆนะครับก็เยอะนิดนึงเราก็ลองคำนวณดูก่อนครับก็คือให้ให้ลูกค้ามาถึงร้านก่อนแล้วผมก็จะสอบถามรายละเอียดอีกทีนึงว่า งานที่ใช้จัดจริงอ่ะมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ค่อยเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่ามันมันตัวเล็กไปเราก็อัปเกรดนะครับขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้ก็สำหรับการต่อระบบนะครับ ตัวหัวแจ็คนะครับที่เราใช้ก็ใช้เป็นของมิซูมินะครับตรงนี้อ่ามิซูมิก็อาจจะ มี mark สีด้วยนะว่าตัวไหนเสียงเบสเสียงกลาง แล้วก็ rack rack เออผมลืมอธิบาย rack นะครับ rack ที่ใช้ก็เป็น rack compact นะครับตัวนี้ก็จะมีล้อแล้วก็ฝาปิดหน้าปิดหลังแล้วก็ฝาปิดด้านบนอ่าสามารถปิด อ่าปิด mix ได้ตรงนี้ ก็คือ power รุ่นนี้นะครับมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี cross ด้านหลังนะครับแต่เราไม่ใช้เราจะปิดโหมดไว้ทั้งหมดตรงนี้ เราจะปิดโหมดไว้แล้วก็ใช้เป็นอ่า cross ดิจิตอลนะครับจะเป็นตัว ดี บี Mark ที่จัดเซตระบบนะครับก็คือทำ อ่า ตัวแบ่งแยกความถี่ต่างๆนะครับในเซตนี้นะเห็นลูกค้าบอกว่าเอารถรถกระบะที่เป็นตู้ทึบนะครับมาใส่ก็ ลองดูนะครับว่ามันมันจะหมดหรือเปล่าตรงนี้ก็ค่อนข้างชุดใหญ่นิดนึงตรงนี้ ก็ลูกค้ามาดูสินค้าไว้ประมาณ ประมาณต้นต้นเดือนมกรานะครับ ก็คือลูกค้าเข้ามาให้ทางร้านจัดเซตระบบให้ก็คือจัดชุด นะครับ จัดชุดจัดอะไรให้นะครับ ตรงนี้ก็ พอดีทางร้านก็นำเสนอนะครับนำเสนอชุดนะครับนำเสนอชุดให้ดูแล้วก็ลูกลูกค้าก็ถูกใจในสเปคตัวนี้ก็ได้สั่งซื้อนะครับ ก็มีทุกอย่างนะครับ ก็อาจจะเหลือตรงที่แขวนตู้ก็อาจจะเป็นนั่งร้านนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวทัดนะครับ ลูกค้าก็สอบถามเข้าอยู่ตรงนั้น ส่วนตัวทัดนั่นก็เสนอไปแล้วแหละชุดหนึ่งก็ประมาณ แปดพัน ก็จะมีการทำจูน preset นะครับ ไว้ให้ด้วยเบื้องต้นให้นะครับ ก็จะทำจูน preset ก็ถือว่าทำแบบละเอียดเลยแหละครับ เพราะว่ามันมันมันอยู่ข้างนอกก็ก็ทำได้ปกติก็อยู่ข้างในมันก็ยากนิดนึงนะครับ มันมีเสียงก้องเสียงสะท้อนก็อาจจะ ทำได้ยากก็อาจจะตั้งให้พี่เขาแล้วก็ train train นะครับสำหรับการใช้งานอีกทีนึงตรงนี้ ก็ mix ตัวนี้ก็ มันก็ใช้ง่ายดีนะครับ ก็ก็คือมันสามารถปรับแต่งที่ตัว mix ได้เลย แล้วก็สามารถใช้ตัว control ได้นะครับ ตรงนี้ผมผมดูรายละเอียดมาก็ สไลด์พวกนี้ก็เป็นระบบมอเตอร์นะครับ กดปรับเปลี่ยนหน้าอะไรได้ ก็สั่งมา ให้กับลูกค้าหรือท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับ ตรงนี้ทางร้านสั่งให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคารายชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับทีมงานของเรากำลังทำ preset นะครับให้กับชุดแปดคูณแปดชุดนี้นะครับ พี่ขวัญกำลังตัดความถี่นะครับของตัว ตู้ sub แล้วก็เสียงกลางนะครับ ซึ่งตัวนี้เราเล่นเป็นระบบสองทางนะครับ ก็ ตัวนี้เราตัดความถี่เท่าไหร่ครับพี่ขวัญในในเซตนี้
ตัวนี้ตัวนี้เราจะตัด
ตัดอยู่ประมาณกี่เฮิรตซ์นะครับ
เราจะตัดชนนะครับ คือร้อยร้อยชนร้อยครับ แล้วก็ครับมามาทำ
ร้อยชนร้อยอ๋อครับผม
อ่า อี คิว อีกทีครับผม
อีคิวอ๋อ ก็มาทำ อี คิว อีกทีนึง
มันจะมีบางความถี่ที่มันมันมันหลบไปแล้วก็เราจะมายกยกขึ้นครับ
อืมมันอาจจะหักล้างกันเนาะประมาณนี้หักล้างแล้วก็เราก็
เนื่องด้วยปากแล้วก็เนื่องด้วยตู้มันหลายใบอย่างเงี้ยมันมันจะมีผลครับผม
อืมครับ แล้วก็มาทำ อี คิว แล้วก็ทำ delay นิดนึงนะครับ ตรงนี้ทำ delay ตู้เบสกับตู้กลางนิดนึงพอดีนะลูกค้ามาแล้วนะครับ เห็นแวบๆนะครับ
แล้วรีสอร์ทเตรียมแล้วเหรอครับ
โอ้ยเต็มครับผมเต็มแล้วครับอ่าลูก
แต่ว่าไปมาใช่ไหมเนี่ย
อ่าไม่ได้มาครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมอ่าอันนี้ก็คือเจ้าของเครื่องนะครับอ่าพี่เขาเดินทางมาถึงแล้วก็ทำการดูระบบนะครับ ก็สำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับ พอดีทีมงานนะครับกำลังจะเตรียมระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็เติมเชื้อเพลิง แล้วก็ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะลองโหลดนะครับ ลองโหลดชุดชุดนี้ดูนะครับ ชุดแปดคูณแปดว่า อ่ามันจะกินกระแสเท่าไหร่กินกี่แอมป์นะครับ ผมก็จะทำการวัดแอมป์นะครับ เพราะว่า อ่าพี่ เขาบอกว่าก็คือจะมีไฟด้วยนะครับ ไฟไฟประดับในงาน จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็จำนวนก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบ หรือร้อยหลอดนะครับ ตรงนี้ก็ ผมก็จะทำการอัดแม็กนะครับ ของตัวชุดเครื่องเสียงดูก่อนว่าเครื่องปั่นไฟมันจะรองรับ ใส่ไฟประดับได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นะครับ เราก็ อ่าก็จะให้พี่นะครับ ซื้อพี่บอกว่าจะซื้อเป็นสองเครื่อง จะเป็นตัว เจ็ดจุดห้า สองเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเดียวนี่ไหวก็โอเคเอาตัวเดียวไปใช้งานตรงนี้ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็จะเป็นตัว สิบสอง กิโลวัตต์ ตัวนี้จะเป็น single phase นะครับก็เป็นเฟสเดียว ตรงนี้นะ ตัวนี้มันจักสูบอะสองสูบ ตัวนี้เป็นสองสูบนะครับ สองสูบสูบตั้ง นี่น้ำมันเครื่องตรงนี้ อ่า ด้านโน้นก็เป็น อ่าเชื้อเพลิงนะครับเป็นดีเซล ส่วนตัวปลั๊กเสียบตัวช่องเสียบต่างๆก็อยู่ข้างในเราต้องคลายน็อตเบอร์สิบตรงนี้ออก อ่านี่เป็นเบรกเกอร์ ก็เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดจอนะครับ ชุดจอดูสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโวลต์เป็นเฮิร์ตซ์ นะครับอุณหภูมิทุกอย่างนะครับเช็คอยู่ตรงตรงจอตรงนี้หมดเลยนะ อ่าส่วนด้านข้างก็จะมีตัว safety นะครับตัวนี้ให้ด้วยนี่นี่ เวลาเครื่องมีปัญหาอะไรนี่เราสามารถกดปุ๊บเข้าไปเครื่องก็จะดับเองนะครับตัวนี้ ถ้าเราไม่คลายออกมันก็ไม่ติดเองนะครับตรงนี้ อ่าก็เป็นตัว safe อย่างดีอ่ะเดี๋ยวทางนี้ได้ยินเสียงแล้วเราไปดูเราไปดูเสียงกันคราวนี้
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้ที่คงได้เป็นเฮ้ยเมืองสี่แคว
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับที่เราได้ยินกันนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชุดแปดชุดอ่าชุดแปดคูณแปดนะครับชุดนี้นะครับก็มีชุดอัปเกรดนะครับตัวลูกค้าก็เพิ่มเติมนะครับชุด horn เข้าไปด้วยนะครับซึ่งจะเป็น horn สี่ unit นะครับตัว power ที่ใช้ก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ็ม หนึ่งพัน ก็จะใช้ปากยี่สิบเอ็ดนิ้วไอ้ปากยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ของ โปรเอล อ่านะครับน่าจะเป็น unit ของโซอานะครับที่เป็นระบบไลน์วนเพราะว่าได้ยินบอกว่าลูกค้าบอกว่าก็คือ ขยายอยู่ที่นึงแล้วก็จุดที่อยากติดตั้งก็อาจจะมีความยาวสายลำโพงก็อยู่ประมาณห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็ใช้เป็นระบบไลน์เลยก็แล้วกันเพราะว่าระบบเสียงตัวนี้มันจะได้ไกลตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็สนใจนะครับในอุปกรณ์ลายชิ้นนะครับหรือทั้งเซตนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับหรืออาจจะเห็นมองภาพตรงนี้แล้วเห็นมีอะไรบ้างหรือสนใจก็ทักแชทเป็นรายตัวได้นะครับหรือเข้าไปดูในเพจของ Hippo Audio ของเราได้นะครับ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ชุดนี้เบ็ดเสร็จทั้งหมดเท่าไหร่ครับช่างขวัญ
ครับ ตัวนี้ถ้าถ้ายังไม่รวมฮอนอยู่ประมาณสองแสนสี่ครับผม
สองแสนสี่หมื่นบาท
ครับผม
รวมอันนี้ยังไง
นะครับรวมเครื่องปั่นไฟไหม
ครับ ถ้าเครื่องเครื่องปั่นไฟ ยังครับ
ยังเนาะ
อ๋อ
อันนี้เฉพาะชุดเครื่องเสียงนะ
ครับ
ชุดเครื่องเสียงไม่มีฮอนนะครับก็คืออยู่ประมาณสองแสนสี่หมื่น อ่ะสองแสนสี่หมื่นถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟเข้าไปปุ๊บก็ ตัวเครื่องปั่นไฟก็แปดหมื่นแปดหมื่นห้า ครับแล้วก็ชุดฮอนเข้าไปอีกก็สองหมื่น ก็เฉลี่ยก็เกือบสามแสนกว่า
ก็ สามสามแสนนิดๆครับ
เกือบสี่แสน
สี่แสนครับ
<laughs> นะครับผมก็ประมาณสามแสนห้าเกือบสี่แสนครับอ่ะโอเคนะครับในเรื่องของราคาถ้าหากท่านใดถูกใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยววาไรตี้คอนเสิร์ตนำเสนอ
เธอน่ารักกว่าเสือแต่ว่าฉันก็เชื่อว่าไว้ ต่างคนจะทิ้งชิงไปทันทีที่มีเวลา ไม่เคยผูกพันในความสำคัญ ไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตา ไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรัก ไม่เคยต้องรอ ไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน